ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทั้งหลาย เจริญสุขเจริญพรและขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังรายการทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระมหาวิโรจน์คุตวีโร วัดน้อยนางหงส์ได้รับอาราธนาให้มาเป็นองค์ปาฐกถาธรรมอีกวาระหนึ่ง ในรายการปาฐกถาธรรม เรื่องที่อาตมาจะนำมาเสนอแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายในรายการในวันนี้ คือเรื่องการปฏิบัติตนในช่วงเข้าพรรษาของชาวพุทธ ชาวพุทธในปัจจุบันก็หมายถึงพระภิกษุ อุบาสกและอุบาสิกานั่นเอง ซึ่งสอดคล้องกับหัวข้อพระบาลีที่อาตมาภาพ ยกขึ้นมากล่าวแล้วข้างต้นว่าสัพพปาปัสสะอาการนัง กุสรัสสูสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธศาสนัง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดังนั้นในวันนี้อาตมาภาพจะกล่าวถึงว่าชาวพุทธควรปฏิบัติตนอย่างไรในช่วงเข้าพรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ วันเข้าพรรษาปีนี้ตรงกับวันที่ หก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งเดือน คนไทยส่วนใหญ่จะคิดว่าวันเข้าพรรษานั้นเป็นเรื่องของพระสงฆ์เท่านั้น ไม่ใช่เรื่องของของฆราวาสญาติโยม ซึ่งความคิดอย่างนั้นก็ถือว่าถูกต้อง แต่ไม่ถูกต้องทั้งหมด เพราะช่วงของการเข้าพรรษานั้นพระสงฆ์จะต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัย เพื่อให้ได้อานิสงส์ของการเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษา แต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธก็สามารถใช้โอกาสนี้ประพฤติดีปฏิบัติชอบได้ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาภาพกล่าวแล้วข้างต้น ดังนั้นในวันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเห็นว่า ช่วงของการเข้าพรรษาพระสงฆ์จะต้องปฏิบัติอย่างไร ญาติโยมสาธุชนที่เป็นชาวพุทธควรปฏิบัติตนอย่างไร ก่อนอื่นอาตมาภาพจะขอกล่าวถึงเรื่องการเข้าพรรษาที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์และการปฏิบัติตนของพระสงฆ์เกี่ยวกับการเข้าพรรษาเสียก่อน เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้และความกระจ่างทางธรรมให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าพระสงฆ์จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างในช่วงของการเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์ฝ่ายเถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพัก ประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่กำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือหากมีความจำเป็นก็สามารถไปค้างได้ แต่ต้องไม่เกินเจ็ดราตรีตามที่ได้บัญญัติอนุญาตไว้ หรือที่เราเรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่าจำพรรษา ซึ่งคำว่าจำพรรษานั้นพรรษาแปลว่าฤดูฝน คำว่าจำแปลว่าพักอยู่ พิธีเข้าพรรษานี้ถือเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์โดยตรง ละเว้นไม่ได้ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม การเข้าพรรษาตามปกติเริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี หรืออาจจะเป็นเดือนแปดหลังถ้ามีเดือนแปดสองหน และสิ้นสุดในวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือที่เราเรียกกันว่าวันออกพรรษา วันเข้าพรรษาที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอนุญาตไว้มีอยู่ด้วยกันสองวันก็คือ ปุริมพรรษาคือการเข้าพรรษาแรก เริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด สำหรับปีอธิกมาสคือมีเดือนแปดสองหนจะเริ่มในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง จนถึงวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด หลังจากออกพรรษาแล้วพระที่อยู่จำพรรษาครบสามเดือน มีสิทธิ์ที่จะได้รับกฐินซึ่งมีช่วงเวลาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง และปัจฉิมพรรษาคือการเข้าพรรษาหลังจะใช้ในกรณีที่พระภิกษุต้องเดินทางไกลหรือมีเหตุสุดวิสัย ทำให้กลับมาเข้าพรรษาแรกในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไม่ทัน ต้องรอไปเข้าพรรษาหลังคือแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า แล้วจะไปออกพรรษาในวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบสองซึ่งเป็นวันหมดเขตทอดกฐินพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยพระภิกษุที่เข้าปัจฉิมะ หรือปัจฉิมพรรษาเนี่ย จึงไม่มีโอกาสได้รับกฐินแต่ก็ได้พรรษาเช่นเดียวกับพระภิกษุที่เข้าปุริมพรรษาเหมือนกันอาตมาภาพจะกล่าวถึงประวัติพิธีเข้าพรรษาของพระสงฆ์ ในพระพุทธศาสนาเขาบอกว่ามีเรื่องเล่ากันว่านะในสมัยพุทธกาลเนี่ย ประเทศอินเดียในสมัยโบราณเนี่ยเมื่อถึงฤดูฝนน้ำมักท่วม ผู้ที่สัญจรไปมาระหว่างเมืองเช่นพวกพ่อค้าก็หยุดเดินทางไปมาชั่วคราวพวกเดรัจฉีและปริพาชกผู้ถือลัทธิต่างๆก็หยุดพักณสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งตลอดฤดูฝน ทั้งนี้ก็เพราะว่าการคมนาคมมันไม่สะดวกนะทางเป็นหลุมเป็นโคลนเมื่อเกิดพระพุทธศาสนาขึ้นแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป นับเป็นพุทธจริยาวัตรและในตอนแรกที่ยัง มีพระภิกษุไม่มากพระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติประพฤติตามคำสอนของพุทธเจ้า ข้อคารหานินทาใดๆก็ไม่ได้มีเกิดขึ้นนะจึงไม่ต้องเอ่อทรงบัญญัติพิธีอยู่จำพรรษานะในในอดีตนั้น ครั้นพอมาถึงพุทธศาสนาเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองและแพร่ขยายออกไปกว้างนะ พระภิกษุเนี่ยก็ได้เพิ่มปริมาณมากขึ้น วันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์ มีพระภิกษุหกรูปหรือเรียกว่าฉัพพคี แม้เมื่อถึงฤดูฝนก็ยังพากันไปมานะเดินเดินไปเดินมานะเที่ยวเหยียบย่ำข้าวกล้าและต้นไม้ของประชาชนเนี่ยวิบัติเสียหาย และเหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยตายนะและก็ให้เกิดความเสียหายและตายไปในที่สุด ประชาชนจึงพากันติเตียนนะและก็ตำหนิว่าไฉนพระสมณสักยบุตรเนี่ย จึง เที่ยวไปมาอยู่ทุกฤดูกาลพากันเหยียบย่ำข้าวกล้า และต้นไม้ตลอดจนทั้งสัตว์มากมายหลายอย่างเนี่ยตายเป็นจำนวนมาก แม้แต่พวกเดรัจฉีและปริพาชกเขาก็ยังหยุดพักในฤดูฝนกันเลยนะ หรือแม้แต่นกก็ยังรู้จักทำรังเพื่อจะพักหลบฝน เรื่องนี้ได้ถึงพระกรรณของพระบรมศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงให้มีการประชุมสงฆ์และมีพระบัญญัติว่าให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยอยู่จำพรรษาในที่แห่งเดียวตลอดสามเดือนคือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ห้ามมิให้พระภิกษุเที่ยวไป ค้างคืนที่อื่นหากมีธุระจำเป็นเนี่ยอยู่มีอยู่สี่ประการต่อไปนี้นะพระภิกษุผู้อยู่พรรษาเนี่ยสามารถไปค้างคืนที่อื่นได้โดยไม่ถือว่าเป็นการขาดพรรษาแต่ต้องกลับมาภายในเจ็ดวัน เหตุสี่ประการที่จะทำให้พระภิกษุไปค้างคืนนั้นได้ก็คือ หนึ่ง ไปเพื่อรักษาพยาบาลภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วยประการที่สอง ไประงับไม่ให้พระภิกษุสึกประการที่สามไปเพื่อธุระของพระสงฆ์ สี่ ทายกนิมนต์ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขา การถือปฏิบัติ วันเข้าพรรษาในประเทศไทยเนี่ยมีประวัติ ว่านะ สมัยก่อนประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีอาชีพเกษตรกรรมจะเริ่มทำไร่ทำนาปักดำข้าวกล้า ก่อนพรรษาการพอพระสงฆ์เข้าพรรษาก็จะเสร็จงานในไร่ย่อมมีเวลาว่างมากนะประกอบกับการคมนาคมไปมาระหว่างสถานที่ต่างๆก็ไม่ค่อยสะดวก เนื่องจากฝนตกชุกและน้ำเจิ่งนอง เต็มแม่น้ำลำคลอง จึงถือโอกาสเข้าวัดถวายทานรักษาศีลฟังธรรมและเจริญภาวนาเพิ่มพูน บุญกุศลกันมากขึ้น ดังนั้นเมื่อถึงวันเข้าพรรษาเนี่ยพุทธศาสนิกชนก็จะพากัน หาอาหารทั้งหวานคาวผลไม้และเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่สมณะแล้วก็นำไปถวายวัดที่ใกล้บ้านของตนนะ พระภิกษุสงฆ์เนี่ยแนะนำก็แนะนำสั่งสอนญาติโยมเนี่ยที่นำของไปให้เนี่ยให้เกิด ศรัทธาในการปฏิบัติ ตามหลักทานศีลภาวนาและความไม่ประมาทในการประกอบคุณงามความดีอื่นๆ ตามประวัติศาสตร์เนี่ย พุทธศาสนิกชนชาวไทยเนี่ยเขาบอกว่าได้เริ่มบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีแล้วนะ มีปรากฏข้อความในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยเป็นหลักฐานว่า พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้นะ ทั้งชาวแม่ชาวเจ้าทั้งถวยปัวถวยนางลูกเจ้าลูกขันทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายฝูงถวยมีศรัทธาในพุทธศาสตร์มักทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคนนอกจากการรักษาศีลแล้วเนี่ยพุทธศาสนิกชนในสมัยกรุงสุโขทัยนั้นก็ยังบำเพ็ญกุศลอื่นๆ ดังรายละเอียดปรากฏอยู่ในหนังสือนางนพมาศอาตมาภาพจะสรุปพอประมาณดังต่อไปนี้นะ เมื่อถึงเดือนแปดก็จะมีพระราชพิธีอาสาฬมาศ พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปเนี่ยจะได้เข้าจำพรรษาในอารามต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีรับสั่งให้จัดแจงเสนาสนะถวายพร้อมทั้งบริขารอันสมควรแก่สมณบริโภคเช่นเตียงตั่งเสื่อสาดผ้าจำนำพรรษาอาหารหวานคาว ยารักษาโรคและธูปเทียนจำนำพรรษาเพื่อบูชาพระรัตนตรัยในพระอารามทั่วราชอาณาจักร แม้ชาวเมืองสุโขทัยก็บำเพ็ญกุศลเช่นนี้ในวัดที่เป็นวัดประจำตระกูลของตน ในวันเข้าพรรษา และช่วงฤดูพรรษาการตลอดทั้งสามเดือน พุทธศาสนิกชนชาวไทย ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะบำเพ็ญกุศลด้วยการเข้าวัด ทำบุญใส่บาตร ฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งสิ่งที่พิเศษจากวัน สำคัญอื่นๆก็คือ มีการถวายหลอดไฟหรือ เทียนเข้าพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์ด้วย เพื่อสำหรับให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้สำหรับการอยู่จำพรรษา โดยในอดีต ชายไทยนะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีเนี่ย จะนิยมถือบรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์แล้วก็อยู่จำพรรษาตลอดฤดู พรรษาการทั้งสามเดือน โดยพุทธศาสนิกชนชาวไทยเนี่ยจะเรียกการบรรพชาอุปสมบทเพื่อจำพรรษาตลอดพรรษาการเนี่ยว่าบวชเอาพรรษานะ นอกจากนี้นะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รัฐบาลไทยก็ได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ โดยในปีถัดมายังได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั่วราชอาณาจักร ทั้งนี้เพื่อรณรงค์ให้ชาวไทยตั้งสัจจะอธิษฐานงดการดื่มสุราในวันเข้าพรรษาและในช่วงสามเดือนระหว่างฤดูพรรษาเพื่อส่งเสริมค่านิยมที่ดีให้แก่สังคมไทย ต่อไปอาตมาภาพจะกล่าวถึงว่าชาวพุทธควรปฏิบัติตนอย่างไรในช่วงเข้าพรรษา ในช่วงของการเข้าพรรษาเนี่ยเขาบอกว่าพระเก่าพระใหม่เนี่ยต่างอยู่กันพร้อมหน้า เมื่ออยู่กันพร้อมหน้าอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เป็นเนื้อนาบุญ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดกันมาแล้วนะญาติโยมเนี่ยจะไม่ปล่อยให้พระภิกษุเนี่ยเข้าพรรษาเพียงลำพัง แต่ก็จะพลอยเข้าพรรษาไปด้วยเหมือนกันแต่การเข้าพรรษาของญาติโยมนั้นท่านบอกว่าเข้าพรรษาด้วยการอธิษฐานจิตนะ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านกล่าวว่ามีแม่บทไว้ชัดเจนอยู่สามประการด้วยกันนั่นก็คือละชั่วทำดีกันใจ ให้ใส ตามที่อาตมาภาพได้กล่าวแล้วข้างต้น เมื่อพระภิกษุจำพรรษานะ ท่านก็มีหน้าที่ของท่านในการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมที่เป็นแม่บทดังกล่าวแล้วว่า คำว่าละชั่วของพระนั้นนะเขาไม่ได้หมายถึงว่าชั่วอย่างหยาบๆนะแต่ว่าละชั่วของพระภิกษุในที่นี้เขาหมายถึงว่าละกิเลสนะซึ่งแม้พิจารณาโดยทางโลกแล้วดูไม่ออกว่าเป็นความชั่วความดี เช่นมีจิตใจฟุ้งซ่าน ความจริงก็อยู่ในใจของท่าน คนอื่นมองไม่เห็นหรอกนะ แม้ถึงขนาดนั้นเนี่ย ท่านก็พยายามละความฟุ้งซ่านของท่านให้ได้ ด้วยการเจริญภาวนา หรือทำสมาธิให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านก็ละกิเลส ละชั่วที่ละเอียดละเอียดยิ่งขึ้นไป ให้สมภูมิแห่งความเป็นพระของท่าน คำว่าทำดีของพระ ท่านก็ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นกัน ตัวอย่างเช่น เมื่ออยู่ที่วัดพระเก่าก็มีการเทศอบรมให้พระใหม่ พระใหม่ก็ตั้งใจศึกษาเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความดีให้กับตัวของท่านเอง และคำว่ากลั่นใจให้ใสไปพร้อมๆกัน ด้วยการ ตื่นเช้ามืดนะ เพื่อมาทำวัดสวดมนต์ และทำสมาธิ เจริญภาวนา อันนี้เป็น หลักของการทำความดีในช่วงเข้าพรรษาของพระภิกษุ นั่นก็คือละชั่วทำดีกลั่นใจให้ใส สำหรับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นับแต่โบราณมา เมื่อถึงวันเข้าพรรษาบรรดาญาติโยม ก็จะมีการเข้าพรรษา แล้วก็อธิษฐานเช่นกันว่า พรรษานี้เราจะละความไม่ดีอะไรบ้าง ทั้งหยาบทั้งละเอียดพยายามกันให้ได้ กล่าวคือ ทำตามพระภิกษุให้เต็มที่ในระดับของฆราวาส ตัวอย่างเช่น ควรอธิษฐานจิตว่าพรรษานี้ในระยะเวลาสามเดือนนี้ ที่รู้ว่าอะไรเป็นนิสัยที่ไม่ดีในตัวเองที่มีอยู่ เขาบอกว่าให้เลือกมาสักอย่างหนึ่งนะ สักข้อหนึ่งก็ได้นะ แล้วเราก็แก้ไข สิ่งที่มันไม่ดีนั้นเสีย ยกตัวอย่างเช่น บางคนเคยดื่มเหล้าเนี่ย พอถึงวันเข้าพรรษาก็อธิษฐานจิตว่าเข้าพรรษานี้จะเลิกเหล้าให้เด็ดขาด บางคนเคยสูบบุหรี่ พอถึงวันเข้าพรรษาก็อธิษฐานว่าอย่างน้อยพรรษานี้จะเลิกบุหรี่ให้เด็ดขาดเป็นต้น สิ่งใดที่เป็นความดีก็พยายามที่จะทำให้ยิ่งขึ้นไป ตัวอย่างเช่น เมื่อก่อน จะเข้าพรรษา ตักบาตรบ้าง ไม่ตักบาตรบ้าง หรือตักบาตรเฉพาะในวันเสาร์วันอาทิตย์ หรือวันโกนวันพระ หรือวันไหนมีโอกาสก็ทำวันไหนขี้เกียจก็ไม่ทำ แต่ว่าพอถึงในช่วงระยะของวันเข้าพรรษาในปีนี้นะ ตลอดระยะเวลาสามเดือนเนี่ย เมื่อพระภิกษุอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาดีแล้ว ก็ควรจะตั้งใจที่จะตักบาตรให้ได้ทุกเช้าหรือทุกวันนะ ในช่วงของการเข้าพรรษาเนี่ย ชาวพุทธควรจะอธิษฐานจิต ละชั่วทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป บางท่านยิ่งกว่านั้นนะทำยิ่งกว่าที่กล่าวมาอีกนะบางคนบอกว่า ธรรมดาเคยถือศีลห้าเป็นปกติอยู่แล้วพอเข้าพรรษาก็อธิษฐานจิตที่จะถือศีลแปดทุกวันพระนะจากศีลห้าก็ยกระดับขึ้นไปเป็นศีลแปด บางท่านเคยถือศีลอุโบสถ เคยถือศีลแปดทุกวันพระเมื่อถึงเวลาเข้าพรรษานะเมื่อพรรษาที่แล้วเนี่ยพอมาถึงพรรษานี้ก็อธิษฐานจิต ที่จะถืออุโบสถหรือถือศีลแปดเนี่ยทุกวันโกนวันพระเพิ่มเป็นวันละสองวัน บางท่านยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกนะพรรษานี้อธิษฐานจิตของตัวเองว่าจะถืออุโบสถศีลหรือศีลแปดเนี่ยตลอดสามเดือนเลย ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีกุศลศรัทธาเพียงใดก็ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตามนั้น บางท่านยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกนะถึงกับอธิษฐานเลยว่าพรรษานี้นอกจากจะถือศีลแปดตลอดพรรษาแล้วก็ยังไม่พอนะแต่ว่าจะทำสมาธิทุกวันหรือทุกคืนก่อนนอนวันละหนึ่งชั่วโมงบางท่านอาจจะเพิ่มเป็นสองชั่วโมงหรือบางท่านอาจจะเพิ่มเป็นสามชั่วโมงก็ว่ากันไปตามกุศลศรัทธานี้เป็นสิ่งที่ปู่ย่าตาทวดของพวกเราทำกันมา และระหว่างเทศกาลเข้าพรรษานั้นพุทธศาสนิกชนก็นิยมไปวัดถวายทานรักษาศีลฟังธรรมและเจริญจิตภาวนาซึ่งเป็นการเว้นจากการกระทำความชั่วบำเพ็ญความดีและชำระจิตให้สะอาดแจ่มใส เคร่งครัดยิ่งขึ้น หลักธรรมสำคัญที่สนับสนุนความดีดังกล่าวก็คือวิรัติ คำว่าวิรัติหมายถึงการงดเว้นจากบาปและความชั่วต่างๆจัดเป็นมงคลข้อหนึ่ง เป็นเหตุนำบุคคลผู้ปฏิบัติไปสู่ความสงบสุขปลอดภัยและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปวิรัติหมายถึงการงดเว้นจากบาปจำแนกออกเป็นสามประการด้วยกันก็คือสัมปัตตวิรัติ ได้แก่การงดเว้นจากบาปความชั่วและอบายมุขต่างๆด้วยเกิดรู้สึกละอายและเกิดรู้สึกเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาเองเช่นบุคคลที่ได้สมาทานศีลไว้แล้วเมื่อถูกเพื่อนคะยั้นคะยอให้ดื่มสุราก็ไม่ยอมดื่มเพราะละอายและเกรงกลัวต่อบาป ไม่ควร ว่าเราเป็นชาวพุทธจะกระทำอย่างนี้ดื่มสุราในช่วงระหว่างเข้าพรรษานั้นมันไม่ควรนะประการที่สองสมาทานวิรัติได้แก่การงดเว้นจากบาปความชั่วและอบายมุขต่างๆด้วยการสมาทานศีลห้าหรือศีลแปดจากพระสงฆ์ โดยเพียรระมัดระวัง ไม่ทำให้ศีลขาดหรือด่างพร้อย แม้มีสิ่งยั่วยุภายนอกมาเล้าก็ไม่หวั่นไหวหรือเอ็นเอียง สาม สมุจเฉทวิรัติได้แก่การงดเว้นจากบาปความชั่วและอบายมุขต่างๆได้อย่างเด็ดขาดโดยตรงเป็นคุณธรรมของพระอริยเจ้าถึงกระนั้นสมุจเฉทวิรัติอาจนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของบุคคลทั่วไปก็ได้นะเพื่อที่จะ งดเว้นบาปความชั่วและอบายมุขต่างๆในระหว่างพรรษาการ แม้ออกพรรษาแล้วนะท่านก็บอกว่าก็ทำต่อก็ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องเลิกเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ เคยเสพสิ่งเสพติดดื่มสุราในระหว่างพรรษาการ ถ้าถึงวันนี้แล้วนะฟังรายการแล้วเนี่ยก็ควรจะงดเว้นสิ่งเหล่านี้เสียนะ ในเรื่องนี้นะในเรื่องของการทำความดีช่วงเข้าพรรษาเนี่ย อาตมาภาพสังเกตเห็นว่าคนไทยที่เป็นชาวพุทธเนี่ย จะใช้เทศกาลนี้ในการที่จะหยุดเหล้าเข้าพรรษาหยุดเหล้าพักตับให้ครบพรรษานะอย่างที่ หน่วยงานราชการเขาได้มีการโฆษณากันให้ให้ทำสิ่งเหล่านั้น และเลิกยาเสพติดเช่นสูบบุหรี่เป็นต้นนะ เมื่อมองประเด็นนี้แล้วอาตมาภาพมีความคิดที่อยากจะบอกญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่คิดจะ ลดละเลิกสิ่งเสพติดในช่วงของการเข้าพรรษาสามเดือนเนี่ย เขาว่าในในระยะเวลาสามเดือนเนี่ยเราสามารถอดทนได้นะแต่พอออกพรรษาปุ๊บก็กลับไปเสพนะหรือบริโภคเหมือนเดิมเนี่ย แบบนี้ถือว่าได้ประโยชน์สำหรับสุขภาพร่างกายของท่านเนี่ยมันน้อยนะ ท่านที่คิดจะลดละเลิกสิ่งเสพติดเนี่ยบอกว่า ทำไมไม่คิดที่จะทำให้ตลอดไปเช่นเราทดลองไม่ดื่มไม่เสพได้แล้วเนี่ยในระยะเวลาสามเดือนเนี่ยทำไมไม่ลองขยับเวลาออกไปเป็นสี่เดือน หรือไม่หันกลับมาเสพมาดื่มมันอีกเลยเนี่ย ทำไปเถอะนะอาตมาภาพว่าทำแล้วมันดีต่อสุขภาพของตัวท่านเอง ท่านใดที่คิดจะทำความดีในพรรษานี้นะอาตมาภาพขอเป็นกำลังใจให้ทำให้สำเร็จทุกๆเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีๆนะสำหรับชีวิตท่าน ในส่วนของเรื่องสิ่งเสพติดที่คิดจะเลิกเมื่อทำได้แล้วสามเดือนนะในวันนี้อาตมาภาพก็อยากจะขอบิณฑบาตเลยว่าให้ทำต่อๆเรื่อยๆไปจนถึงออกพรรษาแล้วก็ทำต่อหรือทำตลอดไปเลยก็ยิ่งดีนะเพื่อสุขภาพของท่านเองอย่างที่กล่าวแล้ว และมันเป็นการประหยัดเงินทองที่จะต้องไปซื้อหาสิ่งเสพติดเหล่านั้นมาด้วย เรื่องนี้อาตมาภาพขอฝากญาติโยมทั้งหลายให้ไปคิดนะถ้าเห็นว่า สิ่งที่อาตมาภาพพูดเนี่ยมันดี ก็ขอให้นำไปปฏิบัติก็แล้วกันนะและสิ่งดีๆก็จะได้เกิดขึ้นกับชีวิตของญาติโยมและครอบครัวตลอดไปมิใช่แค่ทำความดีของช่วงระยะของการเข้าพรรษาเท่านั้นแต่ที่อาตมาภาพอยากฝากไว้ก็คือเนื่องจากในปัจจุบันเนี้ยสังคมมันเปลี่ยนไปญาติโยมส่วนมากเนี่ยหยุดงานกันในวันเสาร์วันอาทิตย์แต่เดิมพระภิกษุเนี่ยท่านจะเทศในวันพระในวันโกนนะเป็นหลัก เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเหลือแต่เพียงผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้นนะที่ไปทำบุญนะไปฟังเทศน์ไปปฏิบัติธรรม ก็น้อยลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะพระสงฆ์ท่าน มีการเทศน์มีการสอนในวันอาทิตย์นะบางวัดก็แสดงธรรมและมีการปฏิบัติธรรมในทุกวันอาทิตย์อาตมาภาพก็อยากจะขอเชิญชวนญาติโยมนะให้ไปปฏิบัติธรรมให้ไปฟังธรรมกัน ตามวัดต่างๆที่มีการเทศสอนในวันเสาร์วันอาทิตย์เพื่อที่จะ ดำรงพระพุทธศาสนาของเราไว้ได้ และมันก็เป็นความเจริญรุ่งเรืองของตัวท่านเอง ทั้งของพระพุทธศาสนาทั้งของประเทศชาติและของทุกๆคนด้วยในช่วงของการเข้าพรรษาและในช่วงของการที่เราจะได้ปฏิบัติธรรมนอกพรรษาด้วย ดังนั้นอาตมาภาพ จึงขอฝากญาติโยมสาธุชนผู้ฟังรายการทั้งหลายในวันนี้ ขอให้ท่านปฏิบัติเป็นคนดีในช่วงของการเข้าพรรษา ตามที่อาตมาภาพได้กล่าวแล้วในวันนี้ หากท่านยังไม่ได้เริ่มต้นหรือปรารถนาที่จะทำความดีในช่วงของการเข้าพรรษาในช่วงต้นของการเข้าพรรษาที่ผ่านมาท่านยังไม่ได้คิดจะทำอะไรความดีหรือไม่ยังไม่ได้ปรารภความดีสักเรื่องหนึ่งนะเมื่อฟังธรรมบรรยายของอาตมาภาพในวันนี้แล้วเนี่ยจะเริ่มต้นและปรารถนาที่จะเริ่มทำความดีก็ยังไม่สายก็ขอให้เริ่มทำความดีได้เลยนะ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังรายการทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสบายใจทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง การปฏิบัติตนในช่วงเข้าพรรษาของชาวพุทธ โดยพระมหาวิโรจน์ คุตตวีโร วัดน้อยนางหงส์ กรุงเทพมหานคร